ชีวประวัติคติธรรม อมตพจน์ ของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี เสนอ ตอนที่ ยี่สิบสอง เรื่องพระเจดีย์ขี้ยา ราวๆกลางเดือนกรกฎาคม หลายปีที่ผ่านมาแล้ว ท่านบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ตำรวจ ร้อยตำรวจเอกเลื่อนบุญญจิตติ ได้นำเอกสารหนึ่งขึ้นมาให้ข้าพเจ้าพร้อมกับแจ้งว่า นายพันตำรวจเอกเนื่องอาคูบุตร เขียนเรื่องสมเด็จมาให้ ข้าพเจ้ารับเอกสารชิ้นนั้นมาอ่านด้วยความดีใจ เพราะเป็นที่ทราบกันดีในกลุ่มผู้นิยมศรัทธาในพระพิมพ์สมเด็จและพระเครื่องต่างๆว่า ท่านผู้นี้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นอย่างสูง ในเรื่องพระพิมพ์สมเด็จและพระเครื่อง ทั้งเป็นผู้ที่ได้รู้ได้เห็นมามาก และเท่าที่ได้สะสมไว้เป็นสมบัติส่วนตัว ก็มีเป็นอเนกประการ จนได้รับนามฉายาว่ากรุพระสมเด็จ ซึ่งแม้จนกระทั่งบัดนี้ก็จะหาผู้ใดผู้หนึ่งมาเปรียบเทียบกับนายพันตำรวจเอกเนื่องอาคูบุตรในเรื่องพระพิมพ์สมเด็จและพระเครื่องต่างๆได้ยาก และเกียรติคุณดังกล่าวนี้ก็ได้เป็นที่รับรองกันทั่วไปในกลุ่มมุนีทั้งหลาย ข้าพเจ้าเป็นผู้หนึ่ง ที่รับคำบอกเล่าเรื่องของพระสมเด็จพระพุฒาจารย์โต จากท่านผู้นี้แล้ว นำมาเขียนบรรยายให้ท่านทั้งหลายฟัง ข้าพเจ้าได้รับความเมตตาจากท่านเป็นพิเศษ ในยามที่ค้นเรื่องสมเด็จติดขัดในคราวพบกับท่านกลางทาง ท่านก็จะกลับไปเอาหลักฐานของสมเด็จมาให้ข้าพเจ้า ทั้งทั้งที่กำลังมีกิจส่วนตัวรีบด่วน ข้าพเจ้าต้องกล่าวขอบพระคุณและขอร้องท่าน มิต้องให้ความอนุเคราะห์อันมากมายเช่นนั้น เป็นหน้าที่ของข้าพเจ้าจะต้องไปรบกวนท่านที่บ้านด้วยตนเองซึ่งท่าน ก็ได้เมตตาด้วยการกล่าวว่า ได้เขียนหลักฐานต่างๆไว้ให้แล้วอยู่ในลิ้นชักที่กรมกุศลากร จึงขอแจ้งให้ผู้สนใจอ่านเรื่องสำคัญของสมเด็จตอนต่อไป ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญและใหญ่มากที่ข้าพเจ้าได้รับคำบอกเล่าและจากเอกสารของท่านนายพันตำรวจเอกเนื่องอาคูบุตรจะได้นำมาเผยแพร่ให้เกียรติคุณของสมเด็จปรากฏสืบไปในอนาคตการ ณ บัดนี้ขอให้ท่านอ่านเรื่องของสมเด็จจากข้อเขียนของนายพันตำรวจเอกเนื่องอาคูบุตรที่กรุณาบันทึกฝากท่านบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ตำรวจมาเป็นบรรณาการแก่ท่านผู้สนใจในเกียรติประวัติของสมเด็จดังต่อไปนี้ เรื่องเจดีย์ขี้ยานี้ เป็นของสมเด็จพระพุทธจารย์ท่านสร้างไว้ ขณะนี้ดูเหมือนจะยังปรากฏหลักฐานอยู่ที่วัดระฆัง ดูตามรูปเรื่องแล้วรู้สึกเป็นชื่อที่ไม่ไพเราะอะไร แต่ความหมายของท่านแปลกๆดังเรื่องต่อไปนี้ สมเด็จท่านได้สร้างพระเครื่องไว้มีหลายแบบด้วยกัน ข้าพเจ้าได้เคยไปที่วัดชัยโย จังหวัดอ่างทอง พบชายคนหนึ่งชื่อว่านายก้อน นายก้อนได้เล่าให้ฟังว่า ได้เคยทราบเรื่องราวจากยายของตนไว้ว่า สมเด็จท่านทำพระเครื่องไว้แต่ครั้งนั้น มีหกแบบด้วยกัน แต่ไม่ทราบละเอียดว่าส่วนผสมอะไรบ้าง เพียงแต่ทราบว่าครั้งที่หนึ่ง ทำรูปอย่างไร ครั้งที่สอง สาม สี่ ห้า หก ทำอย่างไร เฉพาะครั้งที่หกนายก้อนบอกว่า ทำด้วยโลหะตะกั่วถ้ำชา ที่ทำตะกั่วถ้ำชานี้ข้าพเจ้าเคยเห็นมาแล้วจากบางคนที่เขาเก็บสะสมไว้แต่ยังไม่เคยทราบที่มาอย่างไร บังเอิญ ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นี้ ข้าพเจ้าได้มีโอกาสไปพบสนทนากับพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ต่างจังหวัด พระภิกษุองค์นี้เคยอยู่ที่วัดระฆังมาแต่ก่อนๆเหมือนกัน ท่าน ได้เล่าให้ฟังว่าในครั้งกระนั้น มีพวกขี้ยาหลายสิบคน ไปเที่ยวเพ่นพ่านอยู่ในวัดระฆัง บางคนก็อยากจะอดสูบยาเสียบ้างแต่ก็ทำไม่ได้สมเด็จท่านจึงได้บอกบอกกับพวกที่มีความประสงค์จะอดสูบยานั้นว่า ให้เขาแต่ละคนนั้นอดสูบยาเสียเป็นวันๆถ้าใครจะอดได้กี่วันก็ตาม แล้วให้เอาเงินที่อดสูบยานั้นมารวบรวมถวายท่าน แล้วท่านก็ให้เอาเงินนั้นไปซื้อตะกั่วถ้ำชามาถวายท่านไว้สุดแต่ใครจะได้เป็นเงินถวายเท่าใด ตะกั่วถ้ำชานี้ คือตะกั่วอ่อนๆที่เขาใช้แทนกระดาษห่อใบชาใส่ลัง ส่งมาจากเมืองจีนในครั้งนั้นและดูเหมือนในสมัยนี้ก็ยังมีอยู่ แล้วท่านก็ใช้ตะกั่วถ้ำชานี้ทำเป็นองค์พระขึ้นซึ่งมีรูปลักษณะแบบเหมือนกับพระรูปที่ทำด้วยผงต่างๆดังที่ท่านได้ทราบกันอยู่แล้ว เมื่อทำแล้วก็แจกพระกับพวกที่อดสูบยาไป เมื่อใครเกิดศรัทธาจนอดสูบยาได้แล้วท่านก็ให้นำพระไปใส่ไว้ในเจดีย์ คือเจดีย์ขี้ยานี้ ซึ่งท่านได้สร้างและเจาะช่องเป็นรูไว้ และมีศาลาอยู่หลังหนึ่งเพื่อให้คนที่อดสูบยาได้แล้ว ได้ไปพักผ่อนสวดมนต์สวดพรกัน ต่อมาก็มีคนอดยากันได้มากเพราะเกิดศรัทธาเลื่อมใสในการปฏิบัติอย่างนั้น และมีบางคนอดไม่ได้ก็เกิดไปล้วงขโมยพระที่ในเจดีย์นั้นเอาไปขายเพื่อจะไปซื้อขี้ยาสูบอีกแต่ก็นำไปจำหน่ายไม่สำเร็จเพราะราคาของพระองค์หนึ่งในสมัยนั้นถ้าจะเป็นเพียงองค์ละหนึ่งไพสองไพ คืออัดที่ใช้ในสมัยก่อนใช้สตางค์ จะไปซื้อขี้ยามาสูบก็ไม่เพียงพอกัน ได้เล่ากันไว้ว่า รูที่องค์พระเจดีย์นั้นไปลักล้วงกันจนเป็นมันไปเลย แล้วพระแบบนี้ได้นำไปบรรจุไว้ที่วัดเสาวโคนใกล้โรงงานกลั่นสุราบางยี่ขันก็มี ต่อมาในสมัยสงครามเอเชียบุรพา ได้ปรากฏว่ากรุที่วัดข้างโรงต้มกันสุราบางยี่ขันแตกออกมา มีคนได้พระแบบนี้มาสอบถามดูว่าเป็นของใครสร้างและเป็นของสมเด็จท่านสร้างใช่หรือไม่ ก็ไม่มีใครกล้ายืนยัน และตรงกันข้ามก็ไม่มีใครกล้าที่จะบอกว่าไม่ใช่ของสมเด็จท่านสร้างไว้ เมื่อดูลักษณะขององค์พระตลอดจนแบบรูปร่างแล้วต้องเข้าใจว่าน่าจะเป็นของสมเด็จท่านสร้างไว้ เพราะพระแบบนี้เป็นแบบชนิดลักษณะแบบเดียวกันกับพระที่ทำด้วยผง ซึ่งถ้าทบทวนดูแล้วในสมัยนั้นผู้ที่ทำพระแบบลักษณะอย่างนี้ก็มีแต่สมเด็จท่านองค์เดียวเท่านั้น เมื่อข้าพเจ้าได้สนทนาสอบถามกับภิกษุรูปหนึ่งดังที่กล่าวแล้วข้างต้นนั้นท่านจึงได้บอกว่าเป็นพระของสมเด็จพระพุทธจารย์ที่ได้สร้างไว้แต่ครั้งเดิมนั้นจริง ซึ่งมีเรื่องประกอบกับเจดีย์ขี้ยาดังได้กล่าวมาแล้วและข้อความบางประการประกอบเรื่อง พระสมเด็จของท่านสร้างไว้ที่ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้ว่าได้ทราบจากนายก้อน คนอยู่ที่วัดชัยโยนั้นยังมีอยู่อีกซึ่งจะได้เสนอเล่าสู่ท่านผู้ฟังในโอกาสตอนต่อไป จากข้อเขียนของนายพันตำรวจเอกเนื่องอาคูบุตรที่ปรากฏนี้ทำให้ข้าพเจ้าต้องรีบไปตรวจสอบหลักฐานที่อ้างอิงถึงณวัดระฆังโคสิตาราม เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พร้อมด้วยคุณชัยเอี่ยมประเสริฐ เมื่อได้ข้ามฟากและขึ้นที่ท่าเรือหน้าวัดระฆังแล้ว เราก็พากันมุ่งเดินไปตามทาง ถามหากุฏิสมเด็จที่สมเด็จเคยอยู่ครั้งยังไม่ได้มรณภาพ เราพบเณรเล็กๆหนึ่งองค์อายุประมาณสิบขวบได้ถามเณรถึงท่านเจ้าอาวาสผู้ใหญ่ที่ปกครองวัดก็ได้ความจากเณรว่าท่านเจ้าคุณราชโมลีเป็นเจ้าคุณใหญ่เจ้าคุณธรรมกิติเป็นเจ้าคุณรองอยู่ที่กุฏิสมเด็จริมแม่น้ำ หลังจากเณรได้กรุณาแจ้งให้ทราบแล้วยังพาเราทั้งสองไปถึงกุฏิสมเด็จอีกด้วย ท่าน้ำหน้ากุฏิเรียกว่าท่าสมเด็จทำให้เราหลับตามองเห็นภาพเรือกันยาลำงามที่สมเด็จได้รับพระราชทานจอดนิ่งอยู่หน้าท่าเพื่อรอรับสมเด็จลงเรือข้ามฟากหรือไปด้วยกิจนิมนต์อื่นๆเณรกล่าวขณะนำเราขึ้นบันไดกุฏิ ท่านเจ้าคุณกำลังสร้างพระ เมื่อขึ้นถึงบนกุฏิเราทั้งสองนั่งพับเพียบอยู่ทางเฉลียงด้านหน้าริมแม่น้ำเจ้าพระยาท่านเจ้าคุณราชโมลีก็ออกมาจากห้องพอดี เราทั้งสองก้มกราบนมัสการท่านด้วยความเคารพแนะนำตัวเองทั้งสองคนแล้วกราบเรียนถามท่านเจ้าคุณว่ากระผม ได้ทราบจากปากคำของท่านผู้ใหญ่หลายท่านว่าสมเด็จท่านสร้างเจดีย์ขี้ยาไว้องค์หนึ่งเดี๋ยวนี้ยังอยู่ไหมขอรับ ท่านเจ้าคุณราชโมลีนิ่งตรองอยู่ครู่หนึ่งจึงตอบว่า สมัยอาตมาเป็นเณรอยู่ที่วัดนี้ได้เห็นเจดีย์เก่าๆหลายสิบองค์แต่เจดีย์เหล่านั้นได้รื้อออกหมดแล้ว น่าเสียดาย ข้าพเจ้าอุทานพลางถามท่านเจ้าคุณว่าทำไมรื้อเสียเล่าขอรับ เรื่องเป็นอย่างนี้ ท่านเจ้าคุณรินน้ำชาพลางอธิบาย เจดีย์เหล่านั้นเป็นเจดีย์เก่าแก่หักพังมากทางวัดจะทำถนนหน้าวัดจึงต้องรื้ออาตมายังจำได้พอรื้อแล้วมีพระพิมพ์อยู่ภายในเป็นจำนวนมาก ใต้เท้าได้เก็บพระพิมพ์เหล่านั้นไว้บ้างหรือเปล่าขอรับ ข้าพเจ้าถามท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณได้เลื่อนที่น้ำชาลงมาให้ข้าพเจ้ากับคุณชายแล้วตอบว่าเก็บไว้เหมือนกัน แต่ครั้งนั้นไม่นึกว่าสมเด็จจะเป็นที่นิยมกันถึงป่านนี้ ท่านเจ้าคุณตอบอย่างสงบเสงี่ยมสืบไปว่าอาตมาไม่แน่ใจว่าเจดีย์ที่ได้รื้อไปจะเป็นเจดีย์ขี้ยารวมอยู่ด้วยหรือไม่เพราะรื้อคราวนั้นหลายองค์ ข้าพเจ้าได้เรียนถามท่านอีกว่าใต้เท้าท่านได้พบเห็นสมเด็จหรือไม่ขอรับ ซึ่งท่านกรุณาตอบทันทีว่าไม่ทันแต่ทันศิษย์ของท่านคือเจ้าคุณธรรมถาวร ครั้นแล้วท่านได้กรุณาเล่าสืบไปว่า อาตมาเป็นเณรอยู่วัดนี้ตั้งแต่อายุสิบห้าขวบครบอายุอุปสมบทก็บวชอยู่ที่วัดนี้และอยู่มาจนบัดนี้ไม่เคยทราบเรื่องเจดีย์ขี้ยาเลยเสียดายที่ไม่ได้ถามผู้เฒ่าผู้แก่เอาไว้ ข้าพเจ้ากราบเรียนถามท่านว่าถ้าจะถูกรื้อไปเสียแล้วกระมังขอรับใต้เท้า เพราะนับตั้งแต่สมเด็จมรณภาพมาจนถึงบัดนี้ ก็นานมากโขแล้ว ท่านเจ้าคุณกล่าวว่า เป็นเรื่องเก่าไม่ทันเห็น อาตมาภาพอายุได้หกสิบเก้าปีและพรรษาสี่สิบเก้าและเป็นเณรอีกห้าพรรษารู้แต่เรื่องประวัติของวัดในระยะต่อมา ขณะที่ท่านเจ้าคุณกำลังปราศัยกับเราทั้งสองอยู่นั้น บรรดาศิษยานุศิษย์ของท่าน กำลังทำพระพิมพ์กันอยู่ในห้องรวมสี่องค์ข้าพเจ้าได้ถามว่าใต้เท้าคงจะสร้างพระพิมพ์ ท่านพยักหน้ารับคำแล้วถามว่าเมื่ออาตมายังเป็นเณร ยังทันเห็นพระพิมพ์กองอยู่ตามโคนไม้โคนโพ แห่งละมากๆแต่ไม่ทันได้สังเกตว่าจะเป็นพระสมเด็จหรือไม่ใช่ พระดังกล่าวนั้นภายหลังได้ก่อเจดีย์ขึ้นใหม่ก็ได้นำเอาไปบรรจุไว้อีกแต่ก็เคราะห์ร้ายเจดีย์ที่สร้างใหม่ในสมัยอาตมาเป็นเณรนั้นได้ถูกรื้ออีก มีประชาชนมาขนเอาพระที่บรรจุไว้นั้นไปมากอาตมาก็เคยเก็บเอามาไว้เหมือนกันแต่บัดนี้จำไม่ได้ว่าให้ใครไปเสียแล้ว ข้าพเจ้าถามถึงนามเดิม และนามฉายาของท่านเจ้าคุณ ท่านเมตตาแจ้งให้ทราบว่าท่านชื่อว่านาคฉายาโสภโนเมื่อข้าพเจ้าปวารณาท่านแล้วเราก็พากันกราบลาท่าน ลงจากกุฏิซึ่งครั้งหนึ่งสมเด็จท่านเคยอยู่ ด้วยความตั้งใจจะไปนมัสการพระพุทธรูปในโบสถ์และรูปหล่อของสมเด็จที่ตั้งไว้หน้าโบสถ์ ที่หน้าโบสถ์เราได้ผ่านต้นโพซึ่งมีอายุร่วมร้อยปีหนึ่งต้น โพต้นนี้พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่สมเด็จให้มาปลูกไว้เป็นโพที่ทรงเพาะขึ้นนับว่าเป็นพันโพที่ได้มาจากหน่อของต้นที่สมเด็จพระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ น่าเสียดายที่ต้นโพแห้งแล้งเต็มทีน่ากลัวจะไม่งอกงาม เพราะสังเกตดูเห็นใบกรนและบางกิ่งก็ตายและเป็นโพรงข้างใน ลานหน้าวัดเป็นที่ตากผ้าย้อมมะเกลือ ต้นโพต้นนี้มีประวัติเกี่ยวแก่สมเด็จกับแขกเลี้ยงแพะอยู่ด้วยซึ่งข้าพเจ้าจะได้นำมาเล่าในโอกาสต่อไป เมื่อเข้าไปภายในบริเวณโบสถ์เราได้เห็นพระเจดีย์สี่องค์และพระปรางหนึ่งองค์ เฉพาะพระเจดีย์มีรอยเจาะค้นหาพระพิมพ์ทุกองค์แต่ที่พระปรางไม่มี ภายหลังที่ได้พิเคราะห์ดูสันนิษฐานรูปพระเจดีย์แล้วเห็นว่าเป็นพระเจดีย์เก่าๆน่าจะสร้างมาพร้อมกับโบสถ์หรือแม้ภายหลังก็ไม่เท่าไหร่นักที่หน้าโบสถ์มีศาลาและมีรูปปั้นของสมเด็จประดิษฐานอยู่ เราเข้าไปกราบนมัสการด้วยความเคารพสักการะและขอพร คุณชัยเอี่ยมประเสริฐได้ถ่ายภาพไว้หลายภาพเสร็จแล้วเข้าไปกราบพระประธานภายในโบสถ์รูปทรงของโบสถ์เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นฝีมือสร้างครั้งต้นยุคกรุงรัตนโกสินทร์เพราะเห็นทรงของฐานปัดโค้งอ่อนระทวยแบบศรีอยุธยาหน้าต่างมีซุ้มหน้าบันประตูเป็นซุ้มมณฑป ภายในมีพระประธานหนึ่งองค์เป็นพระสมาธิ ฝาผนังเขียนทศชาติฝีมืองดงามตอนบนเขียนเป็นภาพเทพชุมนุมมีเทวันจันทรานาคมนุษย์ครุฑและอสูร ฝีมือเหมือนกับที่เขียนไว้ณผนังพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ด้านหน้าเขียนภาพยมกปาฏิหาริย์และพระเจ้าเปิดโลก วันนั้นมีพระภิกษุกำลังบอกหนังสืออยู่ สี่ถึงห้า องค์ กลับออกมาได้ไปดูตำหนักทองของพระเจ้ากรุงธนบุรีที่สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกโปรดให้รื้อไปปลูกเป็นกุฏิถวายสมเด็จพระสังฆราชเป็นฝีมือครั้งกรุงธนบุรี มีศิลปะน่าชมทั้งลักษณะและกระบวนลาย